สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชม แล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ เอาละครับก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องนะครับตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาล่ะครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า โค้งสุดท้ายวันนี้ จะได้เลขวิ่งอะไร แล้ว สุดท้ายแล้ว เหลือเลขกี่คู่นะครับ ก็ โค้งสุดท้ายของเรางวดที่ผ่านมานะครับก็ ก็ถือว่า ถือว่ายอดเยี่ยม เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะจับคู่ไม่เข้าแต่ว่า เลขวิ่งสองตัวนะครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เห็นไหม เลขวิ่งสองตัวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย หกกับสองเนี่ยมันมาทั้งสองตัวเลยนะครับหกขึ้นบนนะครับสองก็ลงล่างนะครับเห็นไหมครับแต่บังเอิญว่าจับคู่ไม่ถึงนะครับ เอ่อ พอคิดว่าสองหนึ่งทำไมไม่จับสองหนึ่งเพราะสองหนึ่งมันเพิ่งจะออกไปก็เลยไม่จับ ก็มันไม่น่าจะมาออกไวขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งจะออกเว้นไปงวดเดียวนะครับก็โรงเรียนก็เลยไม่จับให้นะครับไอ้ช่วงช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ หกวิ่งหกบนนะครับก็ที่ไม่จับหกสามให้ ก็เพราะว่า มันไปตรงกับเลขดังอาจารย์เบียร์นะครับก็คิดว่ามันดังเกินไปก็ ก็เลยไม่จับ นะที่จริงมัน มันน่าจะจับ แต่เอาเหอะนะครับ ก็เลขวิ่งมันก็มา ทั้งบนและล่างนะครับเลขวิ่งสองตัวแยกบนลงบน ลงล่างขึ้นบนทั้งสองตัวเลยนะครับแยกกันนะครับก็ถือว่า ก็ถือว่า แม่นยำอยู่อยู่ในระดับหนึ่งนะนะครับโค้งสุดท้ายของ งวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวลุงเนียงจะสรุปให้แน่นอนนะครับงวดนี้ นะครับ สรุป มัน สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งโค้งสุดท้ายนั้นก็หมายความว่า ลุงเนียงจะเอาทั้งบนและล่างมารวมกันนะครับก็คือเลขที่ลงไปก็คือสามารถ ขึ้นบนแล้วลงล่างได้ ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่า บนหรือล่างบนหรือล่างไม่ต้องถามนะครับเพราะว่า บนลุงเนียงก็สรุปให้ไปต่างหากแล้วนะครับที่แยกไปนะครับแล้วก็ล่างนะครับ ลุงเนียงก็สรุปให้ไปเรียบร้อยนะครับทั้งบนและล่างก็คือนั่นคือเป็นส่วนที่แยกบนแยกล่างโดยเฉพาะแล้วนะครับส่วนโค้งสุดท้ายนะครับ ลุงเนียงจะไม่แยกบนแยกล่างนะครับจะรวมนะครับทั้งบนและล่างนะครับ เอามาดูนะครับ ได้เลขวิ่งอะไรมาดู ใจเย็นๆนะครับเพราะว่ากฎของเขาก็คือ คลิปต้องยาว แปด นาทีนะครับ แปดนาทีตอนนี้ห้านาทีแล้วนะครับ อืม วิ่งนะครับวิ่งวิ่ง โค้งสุดท้าย อ่ะดูเลยนะครับลุงเนียงจะไม่พูดไม่บอกนะครับเพราะตัวหนังสือเห็นอยู่แล้วนะครับ อ่าพิจารณาดูนะครับนี่สำหรับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง ตัวที่เน้นก็คือ อ่าเน้นตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้มาจับคู่กันนะครับจับคู่ นะครับ และส่วน ถ้าสามมานะครับถ้าสามมาก็จะเป็น นะก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีแค่นี้ นะครับ ซื้อหวย ก็ต้องกลับนะครับ เผื่อมันมาตัวกลับก็ แล้วแต่โชคใครโชคมันนะครับก็พิจารณาดูนะครับว่า ตัวไหนสมควรกลับนะครับ แต่ถ้าลุงเนียงเล่นลุงเนียงกลับหมดทุกตัวนะครับ กลับหมดทุกตัว เป็นงวดประจำวันที่ สอง นะครับเดือนมกราคมนะครับ หกแปดนะครับ เอาละครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ทุกตัวเลขนั้นมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ซึ่ง แนวทางก็มาจากการคำนวณนะครับ จากคำคำนวณนะครับ การคำนวณก็ไม่ได้บ่งชี้ว่าต้องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนั้นพิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปลงทุนนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ แคปเอาไว้ดูนะครับ เข้าหรือไม่เข้าก็พิจารณาดูนะครับ หนึ่ง สอง สามอ้าวแคปนะครับ